โอเคนะครับผม ตอนนี้เราก็มาต่อกันในเกม PUBG Mobile นะครับสำหรับรุ่น Infinix Note 30 4G นะครับผม เฮ้ยเคเจมา อะไรเนี่ยดาวน์โหลดแกลเลอรี่ ไม่ ยังไม่ดาวน์โหลด เรามาดูกราฟิกกันดีกว่าครับ กราฟิกผมปรับอยู่ที่ HD นะครับผม frame rate สูงนะครับ 60 fps ส่วน สไตล์ก็นะครับ ตามสไตล์เลย ส่วนผมก็ movie ไอ้พวกนี้ก็ ปุ๊บปุ๊บปี้ปี้มุบมุบปี้ปี้ไปนะครับผม ประมาณนี้นะครับสำหรับการตั้งค่าอะไรพวกนี้ ไปดูกันในเกมเลยดีกว่า เออใช่และตอนนี้แบตผม 73% นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยดีกว่าว่าถ้าผมเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยเกม PUBG เกมนึงเนี่ย มันจะลดไปกี่เปอร์เซ็นต์และจะนานขนาดไหนนะครับผม แบตของ Infinix Note 30 เครื่องนี้นะครับผมอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมนะครับผมถือว่าเยอะนะครับผม อะไรเนี่ย อยู่ดีดีเวล4บรา โอเครอห้องต่อไปนะครับผม อีเมล O7 โอเค เจอห้องแล้วนะครับผม โอ้มีเครื่องบินด้วย ขึ้นเนี่ยไม่ว่า ขี่ทั้งได้ครับไม่ได้ และอยู่
Good luck, mates.
Good luck make โอเคนะครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่หน้าเกม PUBG Mobile แล้วนะครับ เอาละลงไหนกันที โอเคที่ดีที่เดิมสคูล Let's go to the โรงเรียน Let's go Let's go ไหนนะเพื่อน Let's go โรงเรียนนุ่น ติดตามเบอร์3เบอร์ ไปเพื่อนโรงเรียนได้เวลาโดดแล้ว โดดเรียนไม่ดีนะเพื่อน เอาไปไกลละเอ้ยแต่อยู่ถึงอยู่มั้ง โอเคเพื่อนก็ลงสกูลเหมือนเขา โอเคอยู่นะครับ ตอนตายจะได้ไม่เหงา <laughs> เพื่อนเพื่อนไปไหนอยู่สกูลไหมโอเคยังอยู่สกูล แต่เรานี่ดีจะถึงไหมเนี่ยแมวกลางป่านะสกูล โอเคไม่น่าถึง ถึงไหมถึงไหม โอเค4 คูณ 100หญิง Let's go หลังมีคนไม่เอ่ยไม่มี ไปครับวิ่งวิ่งยาวๆจนกว่าจะถึงตึกด้านหน้า ถึงพี่ไปก่อน อย่างน้อยก็ทำให้รู้ว่าเรามีอาวุธ ไหนเอ่ย ขอของนี่ ปืนสักกระบอก ขอปืนสักกระบอก ไอ้นิดกัน ไม่มีเลย
I need consumables.
โอ้นี่ไงปืน เฮ้ ปืนอะไรเนี่ย ตึกด้านหน้า ไหนเอ่ย เอ้านี่ไง โอเค1 คิว อ๋อศพอยู่ไหนนี่ไงศพ กดสิกดสิ โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราใจดีนะครับเมื่อกี้ นิ้วผมเล็กไปหน่อย <laughs> มีคนยิงกันอยู่ฝั่งขวา ใช่แล้วผมลืมบอกนะครับผม ตัวของ Infinix Note 30 ตัวนี้นะครับ มีลำโพงคู่นะครับ สามารถแยกซ้ายและขวาได้ เป็นมือถือที่เจ๋งมากๆ อะวิ่งติด เอ๊ะ นั่นใครล่ะนั่น ฮัลโหล บอย อ้าว ติดหมด ไหนเอ่ย ฮัลโหล บอย อัดตูด
Get in the car.
Get in the car ไปเลย let's go บวกต่อ ไม่รอแล้วนะ สองเอ้ย ลูกซอง
Watch out!
สองนัด นี่ ไหนเอ่ย บึ้ม บุ้มบัมบุ้มบัม มีเสียงบึ้มแต่ไม่มีเสียงคน อยู่ไหนวะ สองใครแล้วเพื่อน What ด้านบน อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน ตาเอ๋อุดเธอ นัดเดียวเล็กๆ นัดนี้เพื่อเธอคนเดียวนะจ๊ะ ฝันดีครับน้อง ปึ๊บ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  ปืนอะไรไม่รู้ แต่ที่รู้ติดใจซะแล้ว มี red dot ไหมไม่มี มันตอนนั้นจะเห็นรอยเท้า ไม่มีงูใช่ไหม โอเค ไม่มีงู โอเค ไม่มี โอ้ยใจอุ่นเถอะสั่นหัวไปหนึ่งที จะสะดุ้งเลยเมื่อกี้ <laughs> เกือบซีดองแล้วเกือบซีดองแล้ว เกือบนะครับเกือบเมื่อกี้ ดีนะเป็นลูกสอง ไหนไปไหนต่อดี เฮ้ย ตีน ตีน ตีนอยู่ไหน ปึ๊บตรงนี้ไม่มี ในบ้านเลย ชัวร์ภาพ เอา ทำไรพ่อหนุ่มเอาหมวกหาย เอาไม่ตายเฉยเลย สวยเพื่อน อย่าน้ำ ครบสองไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้ ทิ้งปุย ไหนเอ่ยมีอีกไหม โอเคไม่น่ามีนะครับ ไหนไปไหนต่อดี อยากได้รถจังเลยอ่ะไปเที่ยวโพชิงกิ
Marked a location.
มาจี location ไหน location ก็สกูลนี่ โอ้ย get in the car มามีรถเลยมามีรถเลย อะไร เสียงรถเลย นั่นไงรถจริงด้วย ไปไหนแล้วอ่ะกะจะยืมรถเขาซะหน่อย ไปไกลแล้วนะครับเมื่อกี้มองไม่ทัน โอ้เซกูดบายเลย ไปไหนต่อดี เห็นไหม อยากไปนั่นน่ะ เฮ้ย มอไซค์ แต่ว่าเจ๋ง3ล้อมหัศจรรย์ ไม่มีใครใช่ไหม
Marked a vehicle.
เฮ้ยเพื่อนฉันได้มอไซค์ โอ้ว้าวแล้วก็มอไซค์ แสดงเห็นว่าเราเป็นคน Thai ไปเลยเลโก้ โอ้ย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 ได้อยู่ยังได้อยู่ โอเคไม่ได้แล้ว ผิดพลาดเล็กน้อยผิดพลาดนิดหน่อย โอ้ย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 คุมยากจังเลย อะไรบอกทีว่าน่าสโมก โอ้สโมกจริงด้วย โอเคลงมันตรงนี้เลยเพื่อนขับยากเหลือเกิน อาจารย์เอโอเคไม่มีใคร เอ้ยมียาน้ำ แต่มาเจ๋ง ไหนอีกเอ้ยเพื่อนยิงน็อกสวย ยาน้ำไม่ยาเม็ด คอมเพรสเซอร์ ER มีไหมเอ่ย อะไร ยิงอะไรอ๋อยิงล้อ
Consumables.
ฉันต้องการยา อูซีอยู่ไหน ยา ทิ้งอุปกรณ์นี่เป็นหนึ่ง
I got supplies.
ไอ้ก็สบาย โอเค เอ๊ะมันกดค้างมาร์กได้ไหม นะ
I got supplies.
อ๋อได้อยู่ เอ๊ะยิงอะไรกันนะ อ๋อตีขึ้นใครเนี่ย ผมก็ไม่เห็นเนาะ <laughs> โอเครู้เรื่องเลย มันหมดแล้วเพื่อนมันหมดแล้ว ไหนเอ่ย ไม่มีคนเลย
Help!
เอาตายระเบิดตรงไหนแล้วนั่น โอ้โหอย่างไกลเลย โอ้โหวงแดง ไม่หยองมันก็แค่วงสีแดงในมินิแมปแค่นั้นแหละ
Marked a location.
ตรงไหนเอ่ย ก็มาที่เดิมนี่ โอ้นี่มีที่ช้อปปิ้ง เขาตั้งนี่ นี่ไง เอ้ามีเข็มฉีดยาของใครไม่รู้ ไม่มีอะไรน่าซื้อเลยอะ ตัวกลางอะไรไหม ไม่ โอ้ยลงตรงหน้า โอ้ย เสียวเหลือเกิน ไปแล้วบาย มีไหมเอ่ยอุ้ย ตรงโล่งๆ อะไรดังปัง อะไรใครยิงอะไรฝั่งซ้าย มีใครไหมเอ่ย โอเคไม่มี เอาโอเค รู้แล้วยิงอะไร ว่าเช่า อยู่น้อยอยู่น้อย เฮ้ย โอ้ซิกแซกโอ้ซิกแซกซิกแซกมาก โอ้ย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  Help me please ทาสเกเต ตรงนี้เพื่อนตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้แหละเออชุบตรงนี้แหละเพื่อน ทาสเกเต อุ้ยไม่โดน ยังได้อยู่ยังได้อยู่ เสร็จแล้ววิ่งเข้าบ้านเสร็จแล้ววิ่งเข้าบ้านเสร็จแล้ววิ่งเข้าบ้าน วิ่ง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 ปิดประตูปิดไม่ได้ช่างมัน พี่อะดรีนาลีน อาฉีดก่อนก็ดี เลย ไหนอยู่ไหน เอา โทษทีเพื่อน มันไม่ยอมออกให้ เอ๊ะ ตรงนั้นโดนไหมนะ เอาโอเค เรียบร้อย ก็ว่า โอเค รู้เรื่องเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเกม PUBG Mobile ส่วนตัวแล้วผมว่าลื่นนะ สนุกนะ ส่วนแบตก็ตอนนี้ 68 ตอนนั้นเท่าไหร่ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ตอนนี้เหลือ 68 ก็เล่นไปราวๆ อุ้ย 17 นาทีลดไปแค่นี้ก็ได้อยู่นะครับ ถือว่าได้อยู่ fast charge 45 วัตต์ แบต 5,000 มิลลิแอมป์ชาร์จแป๊บเดียวเต็มนะครับผม สำหรับแบต 5,000 มิลลิแอมป์ก็เล่นได้ตั้งนานแล้วก็ชาร์จเร็วอ่ะ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเกม PUBG Mobile ของรุ่น Infinix Note 30 4G นะครับผม ไว้เจอกันครับผม